กันด้วย วันนี้เราเข้าสู่เกม เอ่อ นั่นแหละเกม Roblox A Murder นะฮะ <laughs> โดนฆาตกรฆ่าแบบปัดคอไม่ได้ปัดคอสิ ก็ดี โอ้ อันนี้ดีใช้ได้ รู้สึกว่านี่คือการเอาชีวิตรอดจากฆาตกรนะครับ ก็คือโดนยิงแล้วอะไรนะไม่อะไรครับเนี่ยสุดยอดไปเลยทุกคนว่าไหมจอดจอดจอดคือตายพร้อมกัน เอ้ยอันนี้คือการเอ่อฆาตกรการคดีฆาตกรรมวันคริสต์มาสนั่นเองกินเลยน้องน้องคุยทักมาแล้วนอนยังยังยังไม่นอนฉันกำลังเล่นเกมอยู่โอ้ยนี่มันเก่งยังวะเฮียแล้วมันหัวร้อนเฮียแล้วหัวร้อนโอ้ shit what the hell โอ้ชว่าชิงชาชิงชาชิงชาตรงไหนน้ำเฮ้ยมันมาแล้วมาแล้วมันมามันมาแล้วมันมาแล้วมันมาแล้วแอบแอบแอบก่อนนะครับแอบแอบก่อนเดี๋ยวลูกค้าว่ามาไหมเออไม่มาแล้ว
เมนบอร์ดเนี่ยเราให้ไปเผื่อเลยนะครับ มันคือ ASUS Prime นะครับ ASUS Prime เอส ห้า หนึ่ง ศูนย์ เอ็ม หนึ่ง เค นะครับ ตัวนี้เนี่ยใส่แรมได้สองสล็อตแบบนี้เลยนะครับ แล้วก็ใส่การ์ดจอได้หนึ่งสล็อต แล้วก็รองรับแรมเนี่ย ดี ดี อาร์ โฟร์ ใส่ได้นั่นเองนะครับ ส่วนแรมเนี่ยเราให้เป็นตัวนี้นะครับ Powerfuel ราคาต่อนะครับ อันนี้สองสอง
โอ้อะไรวะเก่งยังวะ
ไม่ใช่สองหกหกนั่นเองนะครับ ตัวนี้จะเป็น Powerfuel นะครับ
มันรู้สึกหัวร้อนนิดหน่อยเอ้ยอย่าอย่าโอ้ย
สองร้อย สองร้อย
เพื่อนไหนตายอีกแล้ว
นะครับ แล้วก็ storage ใช้เป็นรุ่น Intel อย่างดี
จอยอยู่ไหนวะ เออ
นะครับ รุ่น
ปืนลั่น
เป็น เก้าร้อยห้าสิบ X
มาแล้วมาแล้ว
สองร้อยห้าสิบ กิกนะครับ ทางร้านใช้ดีกับตัวนี้เลย
เป็นไง
เพราะว่าเรื่องการเล่นเกมหรือว่าการโหลดข้อมูลเนี่ยจะเร็วมากๆนั่นเองนะครับ ส่วน power supply ก็แอล
ยิงแม่ง
อี ดี
ยิงไม่โดนอีกอะไรวะ
นะครับ
เอ้ย เอ้ย เก่งเกิน
แล้วก็อีกตัวหนึ่งนะครับ อันนี้เป็นการ์ดจอ
เก่งเกิน
ราคาเนี่ย ราคาก็ไม่
ปืนต้องมาแล้วล่ะ
ตัวนี้
แต่เราต้องเล่นเกมแนวซอมบี้สักหน่อยนะ
จะบอกว่าเคสเนี่ย
แม่ง อะไรวะ
ดี ดี อาร์
ฉันหัวร้อนกับพวกนายมากแล้วนะ ไอ้พวกแทงใจดำไม่ใช่ละ
เกมเลยนะครับ
โอเค เออโหซูสปานี่เล่นละ
มอนเอ เอช ดี สีขาวนะครับผมก็เครื่องนี้ถ้าซื้พร้อมจอ
ชุบ
Philips
อะไรครับเนี่ยได้อีกแล้วเหรอ
ได้ อุปกรณ์
จริงใช่ไหมเนี่ย
ได้เลย
ได้อีกแล้ว
พร้อมใช้งานพร้อมเล่นทันทีใครที่จะเอาไปเล่น
โอ้ เอ้ย มาไง อยู่เฉยดิ อยู่เฉยอยู่เฉยเออ เราก็ตายเหมือนกัน เฮ้ยท่านผู้ชมอะไรเนี่ย โอ้โอ้ชิสอือ ตายอีกแล้ว ไม่นะ ฉันไม่ยอมกินข้าวฉันกัน โอ้ชิสโอ้มันฆ่าเราได้ง่ายๆอย่างนี้เลย โอเคก็นี้ก็จบคลิปตอนนี้ คลิปสั้นๆมืดแล้ว บ๊ายบาย